คาเฟ่ที่เราจะไม่ได้พบกับพนักงานเลยแม้แต่คนเดียวนะฮะ มันก็คือ คาเฟ่มือหมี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  คุณหมี โอ้ ไฮไฮ
อาจจะมีสองคนก็ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้เป็นวันหยุด วันนี้เป็นวันว่าง ตอนนี้เราอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งนะฮะ ก็ใกล้ๆที่เคยมาแข่งม้ามาดู lighting อะไรแหละ แต่มันเป็นส่วนของที่ลานจอดรถเนี่ย ในวันหยุดวงเล็บบางวันอุ้ยกระเป๋ายังถูกอ่ะห้าร้อยเยน เอาไหมห้าร้อยเยน นี่ไปเล็กนี่ห้าร้อยเหรอ
เอาไหมล่ะ
จะเอาไปทำไมอะกลับออกมากลับไปไงอะถ้าอยู่เชียงใหม่ก็จะเอาอยู่ ในวันหยุดบางวันนะเขาก็จะมีอุ้ยก็อดซิลล่าน่ารักมากเลย
พูดไม่ถูกเลยทีเดียว
เนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นของแบบบ้านๆ บางอันก็ไม่ได้ถูกนะ เพราะว่าคนเสียม้าก็เลยเอาของมาขาย
อ๋อ
นี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆ
จริงปะเนี่ย
เออ เสียม้าหมดตัวก็แบบทำไงดี เอาของมาขายกันแล้วกัน ก็จะไม่ได้ขายทุกสัปดาห์เหมือนบ้านเราเขาก็ขายแบบเป็นกำหนดตารางเป๊ะๆตามแบบญี่ปุ่นเขาอะ ใครอยากจองที่ก็เนี่ยขับรถมาจอดเปิดท้ายขาย เป็นการเปิดท้ายขายจริงๆ
เออก็จริงเนาะ
อืมเฮ้ยมีโคนันคุงด้วย
โคนันที่ผ่านศึกมา มากมาย
โคนันตัวนี้ <laughs> บาดเจ็บมาแล้ว แต่ก็ยัง สองพันเจ็ดร้อย นะ ถ้าถามว่าคุณภาพประมาณไหน มันก็ประมาณไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ที่เอาไปส่งในร้านบ้านเราอะนึกออกปะ
เออจริง
มันก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ได้บวกราคาเพิ่มเข้าไปเป็นราคาที่แบบ เขาตั้งกันตามใจ แต่ว่าในตู้คอนเทนเนอร์อันนั้นบางทีอาจจะถูกกว่า เพราะว่าเขา dump ราคาลงมาแบบขายยกโหล ขายชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ย แล้วก็คนไทยก็ไปตั้งราคาตามใจเหมือนกัน
เออ
ก็ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของการตั้งราคาตามใจนะฮะ
<laughs> นี่
ผมเห็นบางอย่าง
ต้องได้แล้วแหละ
เรียวโกะพร้อมลายเซ็น ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงซื้อไปแล้ว แต่ปัจจุบัน นี่ไง มันก็เลยถูกขายอย่างนี้ไง
อันนี้เท่าไหร่อะ ถ้ามันเป็นอะไรกระเป๋า
คือเขาบอกว่าเขาไปคีบตู้คีบตุ๊กตาเยอะเกินไปเขาเลยเอามาขาย
อ่า
หรอ
ก็คือมันก็คือเป็นของใหม่อ่ะเออเพราะเขาคีบได้
อ๋อ
อ๋อหรอ
ห้าร้อยเยน
ก็ของใหม่ แต่ว่าก็คือเขาคีบมาแล้วเอากลับไปที่บ้านแล้ว
เออเขา
แล้วก็บอกว่าของใหม่
เกินมี
มันก็ใหม่แหละถ้าเขาคีบคือเขาเขียนว่าเขาเขาคีบเออเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกคีบตุ๊กตาเคนเกมได้เยอะมากเกินไปช่วยด้วย
ก็ เป็นภาษาอังกฤษนะ สงสัยว่าทำไมคนเราต้องอยากได้กุญแจเก่าด้วย ห้าสิบเยน คืออะไรยังไม่รู้เลย คือมองว่ายังไม่รู้เลยมันคืออะไรห้าสิบเยน เนี่ยจุดเริ่มต้นในอนิเมะมันต้องอย่างนี้ แบบได้อะไรก็ไม่รู้ที่ร้านมือสองมา กลับบ้านมาแล้วก็เปิดแล้วก็มีอะไรบางอย่างออกมาทำให้เรากลายเป็นมีพลัง
เออ
แต่คนจีนเต็มเลยนะ
จริงคุยกันภาษาจีนเลยอะงงแป๊บ
เออ เขาคุยกันเป็นภาษาจีนแล้วอ่ะ
กะเพรา
โซนฮะ
กะเพรา
อีกแล้วเหรอ ไหนกะเพรา
กะเพรากับนัตโตนะ
นี่คือโซนของกิน มีกะเพรา
กะเพรากับนัตโต
<laughs> คือเดินผ่านยังไม่รู้ว่าเป็นกะเพราถ้าไม่อ่าน
กะเพรา
กะเพราไข่ดาวฝรั่งมันไม่ใช่อะมันไม่ได้เลยนะ ลองเดินส่องตามมหาลัย ตู้แถวเนี้ยมันจะรู้สึกจะถูกกว่าปกติ มันคือไซส์ขนาดปกติไหมแฟนต้าเมลอนโซดาเขามีสองไซส์นะ ไซส์ L กับไซส์ M เมลอนโซดา
ไหน
ลองไซส์ M แปดสิบเยนสิ ค่าครองชีพขั้นต่ำของเราสามารถกินเมลอนอ่ะหมด
อ้าว
มันแดงทุกอันเลยอ่ะ ตู้นี้มันแดงทุกอันเลยอ่ะ
เอองั้นตู้นี้ก็ได้ลองดูสิ เอาอะไร
เออ
อันนี้แบบเย็นนะ
ใช่
อ่า
มันไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
ได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
กดแล้ว
<laughs> กดเบาอ่ะคุณกดเบา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เต่าเต่าบินเหรอ
เต่าบินเต่าบิน
มันคือเต่าบินแปดสิบเยนแปดสิบเยนเท่าไหร่อ่ะ สิบกว่าบาทเอง ถูกกว่าเต่าบินอีก นี่คือได้ยังเนี่ย
ได้แล้วมั้ง มาเลย
แล้วก็คว้ามาเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย ออกไงวะ
เย่เต่าบินมาแล้ว
โอ้ย เต่าบิน
ถ้วยเล็กๆอะเนาะน่ารักน่ารัก
เฮ้ย มันก็โอเคนะแปดสิบเยน ถูกกว่าเต่าบิน แก้ว แก้วก็โอเคเลย
เออเธอมีมันมีเมลอนเซิร์ฟซาวว่าด้วยนะ
อ้าวเพิ่งเห็น
อ่ะงั้นเดี๋ยวน้องเอาอันนั้นนะ
โอเค
น้องอยากกินโกโก้
อืม
อันนี้ใช่ไหม
อือฮึ
พร้อมโกโก้ติดออกมา
อ้าวมาโกมีโกโก้ด้วย นี่ เจ็ดสิบเยน เราสามารถกินเมลอนโซดา เมลอนซาวาได้
เลิศนะ
สุดยอดมาก โกโก้ก็อร่อยดีนะ นี่ไง เลือกตู้เหมือนเดิม โอ้ ใช้บัตรได้ด้วย
เออ
โอเค งั้นเอาโซบะเพิ่มอิกะ นั่งไปทองร้องโคกโคกเลย กลิ่นหอมมาก
街の雑魚すれ違う人たち、それでも君の姿だけが鮮やか握りしめた手が少し震える。
โอ้ยไฟแปด
君の隣で感じるぬくもり、風がそっとささやくように未来へ。
ไฟแปด
เราก็จะเห็นแต่มันผ่านไปแล้วแหละ
อืม กว่า ลมแรงมากตอนนี้ รู้สึกว่าโดรายากิของคุณนั้นมันธรรมดาเกินไป มาพบกับสิ่งนี้สิครับ โดรายากิอลังการ มีทั้งแบบไส้เค็มเป็นไทโกะ แล้วก็ไส้ไส้เขียว สิเนี่ย รูปใหญ่สุดนี่มันต้องอลังการสุด
อ้าว
อ้าว
อ๋อ
นัมเบอร์หนึ่งก็ยังพอได้อยู่นะ
อาจจะเขาบอกหมด
อ้าว ไม่บอกก่อนเหรอว่าหมด จะได้ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องเสียเวลาเลือก และนี่ก็คือโดรายากิไส้คัสตาร์ดครีม อืมก็โดก็โดรายากิแหละแต่แป้งแป้งมันโอเค
ก็ธรรมดา มินิไอศครีมแซนด์วิช
Yeah, sure. You can choose between vanilla, chocolate, or strawberry.
อ๋อ
If you get three large, there's a discount on the third one.
อ่า
I don't know if you
นั่นไง โดนกับดักซะแล้ว
อ๋อ
ของหวานหวานเราบายัน
ใช่
หนาวแค่ไหนก็กินไอติม
อืม
เป็นไง
อร่อยเลยอ่ะ
งา
ไอติมมันจะนิ่ม
เออไอติมอร่อยเนาะ
ๆอืม
ฮาราจุกุนี่ก็ กินคาเฟ่กันทั้งวัน และนี่ก็คือคาเฟ่ที่เราจะไม่ได้พบกับพนักงานเลยแม้แต่คนเดียวนะฮะ มันก็คือคาเฟ่มือหมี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  นี่ เขาต้องทำอะไรวะ
อ้าว
นี่นี่มีเมนูแท็บเล็ตอยู่ปะ อ้าวหมดทุกอย่าง ราคาโคตรแรงเลยชาอย่างเดียวพันสาม
ก็ซื้อแค่อันเดียวก็พอ
มีอะไรถูกที่สุดไหม
กินกาแฟไหม อ๋อ อันนี้
เออ
เช็คเอาท์
อ่า
จ่ายตังเครื่องจ่ายอยู่ไหนวะ
ตรงไหนวะ
นี่เหรอ
ทำอะไรเองทุกอย่าง
ทำเองแม่งทุกอย่างเลยร้าน นี่คือคุณหมีเหรอ
เขียนว่าอะไรเนี่ย
คุณหมี โอ
โอ้
้
เอานี่เหรอ
<laughs>
โอ้
อ้าวตังทอน
ไม่ไม่กระชับปองปะ
อ๋อ อ๋อกระชายอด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 กระชา โอ้
โอ
อะไรอะ
้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ F อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ได้อะไร
เอ๊ะ
original chocolate
โอ้ได้รางวัล
โอ้อ่ะให้คุณหมีให้
F
ช็อกโกแลต
คุณหมี คุณมาซัง คุณหมีบอกกูกำลังชงอยู่
นะ
พนักงานไม่ต้องเยอะ
ทำไมเป็นหมีเขียวอ่ะ
แต่มือเขาสีขาวนะ นี่คือคาเฟ่รูหมี เอ้าหมีเอามาให้เลยหมี
เอ๊ะอาริกาโต
โอ้ เว้ยเขียนอะไรมาให้ด้วย
อาริกาโต
Thank you for coming today. Hope a wonderful trip in Japan with a lot of smile.
ไฮไฟ เอ้
<laughs> อะไรอ่ะ
โอ้
โอ
อาริกาโต้
อะไรกาโต
โอ้
ให้
ให้ลูกอมมาด้วย
ห้าลูกอม
แจกเยอะอ๋อมันแพงเพราะแม่งแจกนู่นแจกนี่ <laughs> กิ้ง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 โอ้
เอ้ยได้แล้วเหรอ
โอ้เอารับเลยโอ้หกหกจะหกแล้ว ไฮ ไปไป ไฮ จับไหมจับไหม บายบายงาโต ขอบคุณครับคาเฟ่ที่มีคอนเซปต์มาตั้งแต่ตอนโควิดคนไม่อยากสัมผัสกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำหมีออกมาจะได้ไม่ต้องสัมผัสกันสุดท้ายก็ตอนนี้ยังเหลืออยู่ซึ่งจะมีที่ฟุกุโอกะอีกที่หนึ่ง
มัด
อาจจะมีสองคนก็ได้
私たちはもう一度愛し合えるのかな。たとえ愛が戻らなくても、もう一度だけお願いだって。
เขาไม่ให้เห็นหน้า
อืม นี่คือคุณหมี
เขาหันหน้ามาอาจจะเป็นหมีก็ได้นะเว้ย
น่าจะเดินเป็นหมีออกมา
<laughs> เน่าเป็นหมีภายใต้มือหมี
อืม
อาจจะเป็นหมีจริงๆก็ได้
ใช่ป่วย
แต่ตะกี้เราเห็นพนักงานสาวเดินออกมาจากหลังร้านมาเก็บกาชากลับเข้าไปหลังร้าน
<laughs>
เอ๊ะเขาคงเป็นเพื่อนหมีแหละนะ
แต่เขาไม่ได้หันหน้ามาจริงๆเขาอาจจะเป็นหน้าหมีก็ได้นะ
私たちはもう一度愛し合えるのかな。ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สัก แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ。